สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะดูว่าดาวพระราหูย้ายแล้วเนี่ยจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีสิงห์นะคะอ่ะเราเริ่มดูกัน วันที่ ห้า พฤษภาคมเนี่ย ดาวราหูเนี่ยจะย้ายโคจรถอยหลังมาที่ราศีกุม จะอยู่ที่ราศีกุมอ่ะเป็นระยะเวลาหนึ่งเอ่อสิบแปด เดือน ใน สิบแปด เดือนเนี่ยได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี แสดงว่าพระราหูองค์เนี้ย พอย้ายตำแหน่งมาปุ๊บ เอ่อมีความมั่นคงเกิดขึ้นอ่าแข็งแรง แข็งแกร่ง ทีนี้ของชาวราศีสิงห์เป็นเรื่องอะไร ชาวราศีสิงห์เนี่ย เป็นเรื่องของ ปัตตนิ ของคุณ ทีนี้ พอย้ายมาปุ๊บเนี่ย ก็บอกกันว่าเขาแถมอีกตำแหน่งหนึ่งสำหรับ ชาวราศีสิงห์คืออะไรไหม ดาวพระราหูเนี่ยตามหลักโหราศาสตร์แล้วเขาบอกว่า เป็นเกณฑ์พินทุบาท ถ้าอยู่ เล็งลัคนาของชาวราศีสิงห์ หรือจะเล็งลัคนาใครก็ตามเนี่ย กุมรักเล็งรักเนี่ยเขาบอกเป็นพินทุบาท ทีเนี้ยในการเป็นพินทุบาทเนี่ย ก็อาจจะเรื่องของความร้อนอกร้อนใจในเรื่องอะไรล่ะ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระราหู อ่า เกี่ยวข้องพระราหูยังไง มันก็ต้องดูว่าในพื้นชะตาเดิมของทุกคนน่ะพระราหูอ่ะ ได้ตำแหน่งอะไรใช่ไหมคะ เออ ต้องไปดูตรงนั้นด้วย ทีนี้ ในมุมที่ปัตตานีมาอยู่เรือนปัตตานีเนี่ยเป็นเกษตร เป็นพินทุบาทด้วยมันจะมีเรื่องของอะไรบ้าง เรื่องปัญหาความรักก็ได้ค่ะ สุขภาพก็ได้ การหึงหวงก็ได้ เรื่องของการรุ่มหลง เอ่อ สิ่ง เอ่อ ของมึนเมา การพนันขันต่อต่างๆ การซื้อของออนไลน์ก็ได้ หรือการหึงหวงที่แบบไม่มีเหตุผลก็ได้ อ่ะ หรือบางคนพระราหูย้ายมาปุ๊บ อันนี้คนโสด คุณอาจจะเจอ มีคนเข้ามาคุย แต่คนเข้ามาคุยคุณเนี่ย เขาอาจจะเป็นพวก คนต่างถิ่นต่างแดนไหมอ่ะ นักการเมือง ผู้นำท้องถิ่น หรือคนที่ทำธุรกิจสีเทาเอง คนทำงานกลางคืน อืม แต่เขาอาจจะเป็นลักษณะคนขี้หึงก็ได้นะคะ เพราะว่าพระราหูคือธาตุลมเนี่ย เป็นคนใจร้อนก็ได้ ขี้หึง เอาแต่ใจตัวเอง นะ ก็เลยว่าดูกันให้ดีๆนะ เออ ฝากคนที่เป็น คนโสดนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันว่า เออ ถ้า ตัวอย่าง เห็นพระราหูไหมคะ ที่น้าเขียนพระราหูตรงนี้เพิ่มขึ้น ให้ ให้ดูว่าเดิมเนี่ยพระราหูคุณน่ะ พื้นเดิมนะ เป็นเกษตราธิบดีเหมือนกัน เป็นเรื่องของอะไรปัตตนิใช่ไหมคะ อ่า ปัตตนิ แล้วก็รอบอายุคุณเนี่ย พระราหูคุณเป็นสีเปล่า อ่า เป็นสี สมมุติพระราหูเป็นสี สีนี่คือดีนะ สีหมายความว่า เอ่อ มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง อ่า มีรายได้ รายได้ดี มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณเองอ่ะ เราก็รู้ว่า ถ้าในพื้นชะตาเดิมดีหมดเลย พื้นเดิมเป็นเกษตร รอบอายุก็เป็นสี อ่า แล้วก็จรก็เป็นเกษตร นะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ แต่ต้องแต่ก่อน เพราะว่าเป็นพินทุบาท แสดงว่ามันอาจจะต้องมีอะไรที่มี มีตำหนิบ้างหรืออะไรบ้าง อ่า เราก็มาดูกัน อย่างคนที่คนที่คนโสดที่นะบอกอ่ะ อ่า เห็นไหม มาถึงพื้นชะตาเดิมคุณดีนะ แต่ยังไงอ่ะ มีความเป็นพินทุบาทอยู่ มันต้องมีตำหนิเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ต้องไปดูนะ อันนี้คนโสดนะ แต่นะแนะนำว่าอย่างหนึ่งว่า ถ้าคุณเจอใครในช่วงนี้ ไม่น่าที่จะคือให้พิจารณาแล้วกันว่าคุณจะเลือกเขาไหม แต่ในมุมมองน้านะ น้าไม่เลือก ถ้าเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือ คือความคิดของแต่ละคนมันแตกต่างกันนะคะ ต้องไปดูนะ อ่ะ ถ้าเป็นคน คน คนที่คนที่คนมีคู่อยู่แล้วเนี่ย พออย่างเงี้ย มันอาจจะมีการหึงหวงกันเล็กน้อยเกิดขึ้นก็ได้ หรือปัตตานีคุณอ่ะ ก่อนหน้านี้มีการทำอะไรกับคู่สัญญาไหม มีหุ้นส่วนไหม พอพระราหูย้ายมาปุ๊บ อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้ในเรื่องของสัญญาเองหรือ เอ่อ หุ้นส่วนคุณเองก็ได้เหมือนกันนะ มีความกังวลยังไงอ่ะ ก็ต้องไปดู เอ่อ หรือก่อนหน้านี้คุณทำอะไรลงทุนอะไรกับคนต่างชาติไว้ พอพระราหูย้ายมาปุ๊บ มันก็เรียกมีประสบความสำเร็จเกิดขึ้น แต่ก็ยังมีอุปสรรคติดบ้างนิดๆหน่อยๆก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันมีความเป็นพินทุบาทใช่ไหม ก็เนี่ย ก็ต้องไปดูนะคะว่าก่อนหน้านี้เราทำอะไรกันบ้างเนาะ อันนี้คือเป็นการยกตัวอย่างฟัง ทีนี้อีกตัวอย่างหนึ่งคือตัวอย่างคนที่พระราหูเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เสียอะ อย่างตำแหน่งเนี้ย พระราหูคุณเนี่ย ถ้าในพื้นเดิมนะ เป็นนิจอยู่ในเรือนการงานคุณนะ แต่อ่าเป็นเรือนการงานคุณ รอบอายุคุณเป็นกาลี กาลีนี่อย่าเพิ่งตกใจนะ เพราะกาลีมันอาจจะหมายถึงเรื่องของการทำอะไรก็อาจจะช้าไปหรือ เอ่อ เขาเรียกว่ามีปัญหาอุปสรรคก็ได้ค่ะ จรเป็นเกษตร อ่ะ เราก็ดูกันว่า พอพระราหูย้ายมาปุ๊บ การงานคุณน่ะ ที่ทำกับหุ้นส่วน อาจจะต้องการแก้ไขเกิดขึ้นก็ได้ หรือทำเกี่ยวกับคู่สัญญาก็ได้ อาจต้องการแก้ไข หรืองานคุณน่ะ มันอาจต้องการแก้ไขเกิดขึ้นในเรื่องอะไรล่ะ ถ้าเป็นงานมันก็ต้องเป็นงานเกี่ยวกับพระราหูละ พวกเทคโนโลยี คลื่น ดาวเทียม อ่า หรือคนที่ เอ่อ ทำงานเกี่ยวกันแก้ไขปัญหาคนอื่น สายมู หมอดู นักพยากรณ์เงี้ย พอพระราหูย้ายมาปุ๊บ อาจจะมีนิดๆหน่อยๆที่ปัญหาเข้ามาคุณต้องแก้ไขก็ได้ แต่ทีนี้ปัญหาแต่ละคนเนี่ยนะไม่รู้หรอกเป็นเรื่องอะไร แต่เป็นเรื่องของเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของสัญญาก็ได้ ถ้าใครมีหรือหุ้นส่วนต่างๆ แม้กระทั่งการ เอ่อ ติดต่อประสานงานเนี่ย มันก็รวมตรงนั้นเหมือนกัน แต่ถ้าเราทำอะไรที่เกี่ยวกับพระราหู เป็นงานที่เกี่ยวกับพระราหู เป็นการแก้ไขปัญหาคนอื่นอยู่แล้วเนี่ย พอพระราหูย้ายมาตำแหน่งนี้ปุ๊บ นะคิดว่างานบางคนน่ะจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะ งานที่แก้ไข แต่มันก็จะมีจุดเสียนิดนึง ก็ต้องมาดูว่าจุดเสียตรงนั้นของแต่ละคนคือเรื่องอะไรนะคะ ยังสามารถแก้ไขกันได้นะ นะพวกนี้เพราะว่าพระราหูในเรือนของเขาเองอ่ะ ก็ยังแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่า พระราหูย้ายมาปุ๊บ พระเสาร์ยังไม่ไปใช่ไหมคะ เอ่อ ช่วงวันที่ ห้าถึงสิบเก้า พฤษภาคมเนี่ย พระราหูกับพระเสาร์เนี่ย เขาจะโคจรสัมพันธ์ถึงกัน ทีนี้คู่นี้เขาเรียกว่าคู่มิตรใหญ่ หรือคู่โชคลาภ โคจรสัมพันธ์ถึงกันน่ะ จะมีเรื่องสิ่งดีๆเกิดขึ้น คือเรื่องอะไร พระราหูเป็นดาวปัตตนิ อ่า มาสัมพันธ์กับอริ อริก็คือ ก็ต้องว่าเรามองในมุมบวกก่อน ปัตตนิสัมพันธ์อริ อ่า เรามองในมุมบวกนะ ถ้า เอ่อ ในเรื่องการดำเนินชีวิตคู่คุณอะ คนที่มีคู่เองเนี่ย คุณเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องการหึงหวง ไอ้ที่แบบไม่มีเหตุผล อย่างเงี้ย คือถ้าเราเข้าใจกันอะไรกันเนี่ย คือพูดจากันดีๆนะ คิดว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น คือคุณจะรักกันมากขึ้นก็ได้ ตรงเนี้ยนะ อาจจะมีการลุ่มหลงกันมากขึ้นก็ได้ เข้าใจกัน มันปัญหาไม่เกิดนะ นี่คือในมุมบวกนะ แต่ถ้าเป็นมุมลบปุ๊บ ปัตตานีสัมพันธ์กับอริเนี่ย เอ่อ คู่ของคุณเองเนี่ย อริอ่ะ มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหม เรื่องสุขภาพไหม ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพเนี่ย คุณอ่ะ เขาเรียกว่า ถ้าไม่สบาย ณ เวลาช่วง สิบห้า วันเนี่ย คุณจะได้เพื่อนแนะนำให้ไปรักษาหมอหรือได้หมอดีๆ ทำให้สุขภาพตรงนั้นน่ะ ไม่เป็นอะไรมาก หรือทานยาหายเองก็ได้ อ่ะ แล้วมองอีกมุมหนึ่งได้ว่า ปัตตานีอริบางทีอ่ะ เอ่อ มีการฟ้องร้องก่อนหน้านั้นคุณทำอะไรมาเนี่ย มีการฟ้องร้องอะไรไหม ของเรื่อง เอ่อ หุ้นส่วนคู่สัญญาต่างๆ มีการฟ้องร้องเกิดขึ้นไหม ถ้ามีใน สิบห้า วันเนี้ย ปัญหาตรงนั้นน่ะจะจบลงด้วยดีค่ะ การตัดสินมาอาจจะว่าคุณ จะชนะเออหรือไกล่เกลี่ยกันได้ลงตัวก็ได้ ก็คือตามตามรูปแบบนี้นะคะนะคิดว่าสำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยก็มีแค่นี้ แต่ทีนี้ฝากไว้นิดนึงว่าชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ บอกเลยว่าเออดาวตรีเทพ ที่ ย้ายในเดือนพฤษภาคมเนี้ย นะคิดว่าทุกคนมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน ประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน อยู่ที่พื้นชะตาเดิมของแต่ละคน ว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าทุกอย่างต้องประกอบที่พื้นดวงกันหมด ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ